เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กับผมและผู้เข้าร่วมประชุม ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างทางลอดแยกนครราชสีมาของทางหลวงหมายเลขสองตัดกับทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ในวันนี้ กรมทางหลวงได้ลบได้รับงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในการก่อสร้างทางลอดบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองระหว่างกม.หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงกม.หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกห้าร้อยห้าสิบสองตัดกับทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ระหว่างกม.ศูนย์บวกหนึ่งศูนย์ถึงกม.ศูนย์บวกหนึ่งร้อยบริเวณสามแยกนครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดสะสมบริเวณทางแยกลดการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนตัวของการจราจรบนทางหลวงสายหลัก ช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการคมนาคมขนส่ง ลดต้นทุนทางด้านคมนาคมการขนส่งเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในขณะดำเนินการก่อสร้างดังกล่าวอาจจะมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมวิถีชุมชนการจราจร หรือส่วนอื่นๆในพื้นที่บริเวณก่อสร้างเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาค ได้มีส่วนในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนรูปแบบการก่อสร้างขั้นตอนการก่อสร้างระยะเวลาดำเนินการก่อสร้าง เพื่อแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินการโครงการก่อสร้างทางลอดในครั้งนี้ กรมทางหลวงจึงได้จัดให้มีการประชุมประชาสัมพันธ์ในการก่อสร้างในทางลอดในวันนี้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวเปิดการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองกับทางหลวงหมายเลขสองสองสี่บริเวณสามแยกนครราชสีมาขอเรียนเชิญครับ
ส่วนราชการ ท่านผู้จัดการห้างศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช ท่านผู้แทนจากองค์กรภาคเอกชน ท่านผู้นำชุมชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการประชุมประชาสัมพันธ์ การก่อสร้างโครงการทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง ตัดทางหลวงหมายเลขสองสองสี่จังหวัดนครราชสีมาหนึ่งแห่ง ซึ่งกรมทางหลวงโดย ทางหลวงแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สอง สำนักงานทางหลวงที่สิบได้จัดขึ้นในวันนี้ ในนามของส่วนราชการภาครัฐ และภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ต้องขอขอบคุณทางกรมทางหลวง ที่ได้จัดให้มีการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้าง ทางทางลอดขึ้นในวันนี้ เพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากการก่อสร้างตามโครงการ ดังกล่าวได้ทราบถึงข้อมูลข่าวสารคำชี้แจง และเหตุผลของการก่อสร้าง อย่างถูกต้องชัดเจน รวมทั้งเข้าใจถึงขั้นตอนและความสำคัญของการประชาสัมพันธ์ การก่อสร้างโครงการนี้ ดังนั้นในการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการการก่อสร้างในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีของหน่วยภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวโคราชที่จะได้รับทราบข้อมูลการก่อสร้างโครงการทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง และจุดตัด ถนนหมายเลขสองสองสี่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการก่อสร้างดังกล่าวให้เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีชีวิต ชุมชนสภาพแวดล้อมและนำไปสู่การพัฒนาโดยภาพรวมต่อไปสำหรับในวันนี้ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้นะครับก็ขอให้ หากสิ่งใดที่ท่านยังไม่เข้าใจ ขอให้สอบถามให้ละเอียดนะครับและหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์วันนี้ไปแล้วทราบว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ในสัปดาห์หน้า ทางกรมทางหลวงจะมีการประชาสัมพันธ์จุดทางลอดบริเวณกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะฝากทุกๆท่านนะฮะไม่ว่าท่านท่านสื่อมวลชนและพี่น้องชาวโคราชทุกท่านว่าหลังจากที่ท่านได้รับรู้รับทราบในวันนี้แล้วก็อยากจะให้ไปช่วยประชาสัมพันธ์ต่อในเรื่องของ การก่อสร้างโครงการทางลอดตรงนี้นะครับซึ่งบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองตัดทางหลวงหมายเลขสองสองสี่จังหวัดนครราชสีมาหนึ่งแห่ง และขออำนวยอวยพรให้การประชุมประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังทุกประการนะครับขอให้
เรานะครับนครราชสีมานะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณจุดตัดทางหลวงของทางหลวงหมายเลขสองแล้วก็ทางหลวงหมายเลขสองสองสี่นะครับบริเวณแยกเทอร์มินอลเนี่ยครับ ตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี่ย โครงการก็จะเริ่มที่บนทลสองนะครับบนทางหลวงหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพที่กมที่หนึ่งสี่เจ็ดบวกสามเจ็ดหนึ่งจุดหกเก้าศูนย์นะครับถึงกมที่หนึ่งสี่แปดบวกห้าห้าสองจุดหกเก้าศูนย์นะครับความยาวของโครงการนี้อยู่ประมาณกิโลกว่าๆครับประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ครับ ขอบเขตของการก่อสร้างก็จะไปทางทลสองสองสี่เนี่ยจากกมที่ศูนย์บวกศูนย์ถึงศูนย์บวกหนึ่งร้อยก็ประมาณอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของของโครงการที่จะเป็นภาพภาพเปิดหน่อยนะครับก็จะมี รูปแบบเปิดจะเป็น อุโมงค์ทางลอดที่ บนทางหลวงหมายเลขสองนะครับที่เดินทางจากทางขอนแก่นเพื่อจะไปสระบุรีนะครับจะมีทางลอดในสองช่องจราจรนะครับผม รูปแบบของการในการออกแบบก็จะมีหลักวิศวกรรมก็จะมีอยู่การออกแบบก็คือออกแบบส่วนนี้ก็จะเป็นทฤษฎีของการออกแบบโครงราบนะครับ ซึ่งเราก็จะมาพิจารณาถึงข้อกำหนดต่างๆซึ่งกรมทางหลวงก็จะมีข้อ criteria ในการดีไซน์แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะพิจารณามาตรฐานการออกแบบของสากลก็จะใช้ของ แอสโต นะครับมากำหนดนะครับซึ่งโครงราบเนี่ยเราจะพิจารณาถึงรัศมีในการ เลี้ยวโค้งเข้าโค้งของรถยนต์หรือรถต่างๆที่เข้ามาใช้ในทางอุโมงค์นี้นะครับโดยสิ่งที่จำเป็นและก็ ต้องพิจารณาก็คือความเร็วในการออกแบบนะครับอัตราการยกโค้งของของ alignment ของทางลอดเนี่ยครับซึ่งซึ่งเราจะมองถึงความปลอดภัยที่จะนำมาใช้ในการออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สูตรหรือ โปรแกรมที่ใช้ในการดีไซน์อุโมงค์ทางลอดเนี่ยนะครับ alignment ของอุโมงค์นะครับ ซึ่งก็จะนี้ก็จะเป็น criteria ของการการออกแบบออกมาว่ามาตรฐานที่ค่าต่างๆที่เรากำหนดออกมาเนี่ยเมื่อเทียบกับ standard เนี่ยเรามีค่า ไม่น้อยกว่านะครับก็คือค่าที่ได้ดีไซน์ออกมาเนี่ยต้อง มากกว่าค่าที่กำหนดไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพิจารณาถึงเรื่องการออกแบบทางด้านโค้งดิ่งนะครับก็เหมือนกันนะครับก็คือก็จะมีข้อกำหนดต่างๆข้อกำหนดของกรมทางหลวงแบบ มาตรฐานสากลของ แอสโต นะครับก็จะกำหนด criteria ที่ควบคุมการออกแบบดีไซน์ไว้นะครับนะครับในช่องที่ทางตรงไปสระบุรี ก็จะมีสามช่องทางจราจรนะครับ และช่องทางจากทางที่มาจาก ขอนแก่นนะครับเพื่อจะไปสระบุรีเนี่ย ก็จะมีทางลอดสองช่องทางนะครับแล้วก็ ในทิศทางที่เลี้ยวขวาไปสระบุรีเนี่ยสองช่องทางนะครับแล้วก็หนึ่งช่องจราจรเลี้ยวซ้ายสำหรับไป แยกโชคชัยนะครับรูปแบบต่างๆนี้ก็จะเป็นรูปแบบภาพเปิดที่เราจำลองมาจากการที่ ออกแบบ alignment แล้วก็ทั้งโค้งราบโค้งดิ่งของบริเวณทางแยกบริเวณนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปพื้นที่การก่อสร้างเดี๋ยวขอขอให้ทางนายช่างโครงการ
ครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอภาพถ่ายมุมสูงนะครับของพื้นที่ก่อสร้างนะครับโดยจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่บริเวณสะพานลอยนะครับตัวตัวที่อยู่ในรูปนะครับซึ่งสะพานลอยตัวนี้ในตอนก่อสร้างเนี่ยเราจะต้อง ยกเลิกนะครับแล้วก็ทำสะพานลอยตัวใหม่ให้นะครับ แล้วตอนนี้ก็หันหน้ามุ่งไปทางสระบุรีนะครับก็คือวิ่งไปตามแนวทางลอดนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับส่วนด้านขวามือก็จะเข้าสู่เทอร์มินอลครับก็จะเป็นในส่วนที่เป็นทางลอดอยู่ตรงกลางนะครับสองช่องจราจรครับ นะครับในส่วนนี้ก็ด้านขวามือก็คือเทอร์มินอลนะครับ สำหรับทางลอดของเราก็จะอยู่บริเวณตรงกลางของถนนเนี่ยนะครับสองช่องจราจรแล้วก็ จะเลี้ยวไปทางสระบุรีครับเลี้ยวขวา ตรงนี้ก็บริเวณสามแยกครับบริเวณจุดตัดครับ ขึ้นมาจากช่วงไทยนะครับแล้วก็ท้ายตรงจุดตัด แล้วก็มีรูปตัวบริเวณสามแยกนะครับที่ที่ให้ดูในเมื่อก่อนหน้า นะครับเมื่อเมื่อทางลอดนะครับเข้าช่วงโค้งแล้วก็จะเข้าช่วงตรงไปบริเวณส่วนกลางถนนนะครับของถนนมิตรภาพครับ อุโมงค์ก็จะยาวยาวมาเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วก็ช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่จุดที่จะทำแนวโค้งนะครับ ครับแล้วก็ทางลอดก็จะมาถึง บริเวณนี้นะครับแล้วก็ที่สุดโครงการนี้ก็จะอยู่บริเวณหน้าหน้าพาร์คคอนโดครับทางเข้าพาร์คคอนโดครับส่วนสะพานลอยตัวนี้ก็ก็ไม่ได้ขยายนะครับคงเดิมไว้ครับ ทางมุ่งหน้าไปสระบุรีนะครับบริเวณนี้ก็คือจะเป็นจุดสิ้นสุดโครงการตรงปลายทางนะครับตรงใกล้ๆกับสะพานข้ามคลองตะโกนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เริ่มเริ่มต้นตรงทางลอดนะครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ที่แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เมื่อเมื่อสร้างแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะจะเป็นมาในรูปแบบไหนนะครับ ครับนี่ก็บริเวณหน้าหน้าบิ๊กซีครับ นี่ก็บริเวณหน้าเทอร์มินอลนะครับ นี่บริเวณช่วงช่วงหลังทางลอดนะครับก็คือช่วงที่จุดตัดนะครับที่ที่ที่แสดงลายรูปเทียบให้ดูนะครับว่าเมื่อแล้วเสร็จสภาพสภาพจริงตอนนี้เป็นยังไงนะครับ นี่รูปแสดงจำลองในตัวทางลอดนะครับที่ที่อยู่ในช่วงที่เป็นมีหลังคานะครับที่อยู่ตรงกลางแยกครับ นี่บริเวณทางออกครับ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดทางลอดนะครับ แล้วก็นี่มาถึงจุดเริ่มเริ่มต้นโครงการครับก็คือหน้าหน้าพาร์ค ครับสำหรับสำหรับในขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยเดี๋ยวช่วงช่วงระหว่างการก่อสร้างนะครับเราก็จะมีการติดตั้งป้ายสำหรับจัดการจราจรเนี่ยตามมาตรฐานของกรมทางหลวงนะครับที่ที่เวลาเราผ่านไปจุดไหนเนี่ยที่มีป้ายสีส้มเยอะๆมองเห็นแต่ไกลเพื่อเพื่อเตือนผู้ใช้ทางแล้วก็มีการกั้นแนวเขตก่อสร้างที่ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นแผนการที่ที่ที่วางไว้นะครับว่าว่าในช่วงระหว่างก่อสร้างเนี่ยก็คือเราเราจะพยายามจัดการจราจรนะครับให้ให้มีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งซึ่งในในรูปแบบการก่อสร้างของโครงการนี้นะครับก็ก็ช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะมีการปรับสภาพ ทางเท้าบริเวณแยกครับเพื่อเพื่อรองรับการจราจรที่ใช้สำหรับก่อสร้างนะครับแล้วถึงเริ่มมีการปิดพื้นที่ก่อสร้างตรงกลางครับ สำหรับการการก่อสร้างทางลอดตรงนี้ก็จะเป็นทางลอดนะครับคอนเซ็ปต์ก่อสร้างก็ประมาณนี้ครับทางลอด แล้วก็ในระยะก่อสร้างนะครับก็สำหรับที่ตั้งสำนักงานควบคุมโครงการครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ห่างจากบริเวณก่อสร้างเนี่ยไม่เกินเจ็ดกิโลแล้วก็สามารถโทรติดต่อผมได้ตลอดเลยครับพร้อมพร้อมมาฟังมาฟังข้อเสนอแนะจากพื้นที่ตลอดเวลา ก็จบการนำเสนอครับ
ครับขอบคุณครับมากยิ่งขึ้นว่า step ว่าเดือนไหนช่วงวันไหนเนี่ยจะเริ่มการก่อสร้างจากด้านไหนมาก่อนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเป็นจะมีอย่างบางสไลด์เนี่ยจะเป็นการวาดภาพคร่าวๆว่าจะต้องมีการปิดกั้นพื้นที่ตรงเกาะกลางแน่นอนครับเพียงแต่ว่าณวันนี้เราคาดว่าเราจะเริ่มตรงช่วงหลังคานะครับหลังคาคือตรงกลางแยกนะครับอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีการมาจัดลำดับกันใหม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าบางทีเนี่ยกิจกรรมในพื้นที่ของทางจังหวัดเองอาจจะมองว่าช่วงไหนสำคัญมากน้อยอย่างไรเราอาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับอย่างยกตัวอย่างภาพนี้เป็นเฉดสีเนี่ยพอเรามีการปิดกั้นในบาง step เนี่ยครับบางขั้นตอนเหล่านี้นะครับที่จะกระทบแน่นอนคือการจราจรนะครับหลักๆคืออย่างที่เราประเมินไว้คือแน่นอนครับช่วงปิดเทอมหรือช่วงที่จังหวัดมีกิจกรรมสำคัญตรงนั้นเนี่ยอาจจะมานำมาสู่การปรับปฏิทินการทำงานหรือแม้กระทั่งการวางแผนการย้ายสาธารณูปโภคนะครับเหล่านี้เนี่ยเราจะพยายามจะปรับให้ยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับพื้นที่ให้มากที่สุดเพราะเราเราเองก็หวังว่าในช่วงเวลาที่สำคัญของพื้นที่เองเนี่ยเราก็พยายามให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะครับพยายามปล่อยให้รถหมุนวนรอบพื้นที่ก่อสร้างนะครับแต่ที่นี่เนี่ยหลังจากที่เราได้รับความเห็นในในหลายๆเวทีนะครับเราคิดว่าเราจะพยายามปรับขั้นตอนการสร้างให้พยายามให้ให้อยู่ให้มากที่สุดนะครับนี่เป็นเป็นสิ่งแรกที่ที่เราพยายามจะจะทำให้นะครับการจัดจราจรเนี่ยหลังจากวันนี้หลังจากเราได้รับข้อคิดเห็นเนี่ยนะครับรวมถึงจากหน่วยงานภาครัฐหรือการสาธารณูปโภคเนี่ย ผมก็นำเรียนท่านรองผู้ว่าว่าเดี๋ยวเราจะเอาแผนจราจรทั้งหมดนะครับนำเรียนกับทางทางจังหวัดดังนั้นเนี่ยก็จะมีทางจังหวัดมาช่วยกลั่นกรองให้การจราจรก่อนที่เราจะเริ่มงานเนี่ยน่าจะค่อนข้างนิ่งที่ได้รับได้รับการพิจารณาโดยหลายภาคส่วนนะครับนี่ก็เรียนทุกท่านก่อนว่าไม่ใช่ปุ๊บเราจะทำเลยทางจังหวัดจะช่วยกรองให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของชาวนครราชสีมาผมมาพูดกันนี้ก็เพื่อชาวโคราชการกระทบสร้างอุโมงค์เนี่ยมันไม่ใช่กระทบเฉพาะร้านค้าสองฝั่งนะครับมันกระทบทั้งเศรษฐกิจในตัวเมืองโคราชครับเพราะหนึ่งจราจรจะติดขัดการเข้าออกจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่มาค้าขายในตัวเมืองจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมได้ทำการสำรวจวิเคราะห์ตามวิจัยตัวผมเองด้วยมีข้อมูลที่จะมาตอบโต้ในวันนี้นะเพราะว่าผลกระทบนี่ที่แน่นอนคือสองฝั่งเดือดร้อนนะฝุ่นละอองเสียงกระทึก สามปีอย่าว่าแต่สามปีเลยสามเดือนก็ประสานแล้วนะผมพูดเรื่องนี้แล้วสิ่งกระทบนี่นะครับ ผู้ค้าขายโรงแรม ห้างสรรพสินค้าร้านค้าในเมืองไม่มีคนเข้าออกนะครับคนจะหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าพันกว่าล้านสามปีเนี่ยความเสียหายถึงสามพันกว่าล้านนะครับผมบอกได้เลยครับผมมาพูดเพื่อพี่น้องชาวโคราชนะมันด้วยเหตุด้วยผลผมก็ขอกราบฝากถึงท่านรองผู้ว่าให้คนวิเคราะห์พิจารณาสิ่งที่ถูกต้องที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี่คือนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองผมได้มีการสำรวจผ่านตัวผมเองไปจดบันทึกเลยใช้เวลา
มีมีอุโมงค์หรือมีเลนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยโดยที่เหมือนกับให้วิ่งผ่านตลอดก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับเลนซ้ายผ่านตลอดนะครับจะคล้ายๆอย่างนั้นเพียงว่าในการเพิ่มจุดจราจรนี้เนี่ยไปเพิ่มที่อีกอีกระดับหนึ่งของโครงสร้างก็คือตัวที่จะเป็นสะพานข้ามแยกก็จะลงอยู่ที่ด้านใต้ดังนั้นวัตถุประสงค์แรกเลยเนี่ยเพื่อให้รถที่ผ่านแยกเนี่ยเหมือนกับเพิ่มความคล่องตัวมากขึ้นรถบางส่วนที่จะรอเลี้ยวขวาเนี่ยเราให้รถกลุ่มนี้บางส่วนเนี่ยแทนที่จะรอสัญญาณไฟก็จะใช้ช่องทางนะครับในการที่จะทะลุผ่านแยกไปดังนั้นจะมีรถที่ผ่านแยกได้มากขึ้น พอถัดไปเสร็จเนี่ยถ้าด้วยความที่ว่าปริมาณรถของโคราชค่อนข้างเยอะก็จะประเด็นว่าโฟลว์แล้วจะเป็นยังไงต่อพอไปที่แยกถัดไปนะครับอย่างกรณีของเคสทางรอบนี้จะเลี้ยวขวาไปสระบุรีก็เลยเจอแยกสัญญาณไฟที่ปตทนะครับ แยกนี้เนี่ยสำหรับความเห็นส่วนตัวผมนะครับวันนี้เมื่อรถจริงๆตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยรถติดแยกแยกปตทเองก็ดีแยกแยกแยกตรงนครศรีมาสามแยกนะครับติดแยกเพื่อเนี่ยข้อห่วงใยของพี่คือว่าเมื่อรถที่ผ่านแยกนี้แล้วเนี่ยก็ไปอสะสมกันมากขึ้นที่แยกปตท ทางแยกนั้นเนี่ยในแต่ละจุดต่างเนี่ยก็คือเราเราจะไล่แก้ทีละจุดทีละจุดกรณีทางแยกนะครับแยกสัญญาณไฟ เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับปริมาณรถทางตรงที่มากกว่ารถที่ออกจากซอยถึงสัดส่วนหนึ่งแยกนั้นจะถูกเปลี่ยนหน้าที่ซึ่งผมจะเรียนต่อว่าในวันนั้นเราจำเป็นต้องปิดแยกอันนี้ความเห็นส่วนตัวพอปิดแยกเสร็จรถจะถูกบังคับให้ไปกลับรถถึงที่สีมาธานีตรงทางรถไฟวันนี้ตรงทางรถไฟนะครับณปัจจุบันก็คือกลับรถที่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟอนาคตถ้ามีการทุบถ้ามีการทุบเนี่ยที่ใต้ขอโทษครับตรงบริเวณที่แยกจุดตัดทางรถไฟครับจะยังคงมีการกลับรถเหมือนเดิมนะครับนี่คือรูปแบบพัฒนาของการรถไฟสะพานสีมาธานีก็ยังอยู่ทุกท่านก็ยังคงข้ามแยกไปด้วยสะพานกลับรถที่ใต้แยกได้เหมือนเดิมแต่ถ้าหากมีการพัฒนาของรถไฟหรือจำเป็นต้องทุบออกที่ใต้แยกจะยังคงมีทิศทางการกลับรถเนี่ยคงอยู่เดิมเพิ่มเติมด้วยก็คือว่า จะมีการเปลี่ยนอุโมงค์นะครับแล้วบริเวณบนทางราบที่ข้ามทางรถไฟเนี่ยรถส่วนหนึ่งจะสามารถข้ามทางรถไฟเพื่อจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้มากขึ้นนั่นกรณีถ้ามีโครงการพัฒนาดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคสไหนในปัจจุบันคือบริเวณนั้นยังมีการกลับรถให้บริการอยู่แปลว่าแย่สุดก็คือถ้าหากทุกแยกสัญญาณไฟมีมีไม่มารองรับการจราจรได้ต้องถึงขั้นปิดแยกถ้าต้องปิดแยกนะครับก็แปลว่าแยกเราที่มาหนึ่งแยกกลับรถที่สะพานข้ามรถไฟเลยนั่นคือกรณีแบบแยกในระยะทางแต่ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยปริมาณจราจรในเมืองโคราชเรานอกจากรถเก๋งรถส่วนบุคคลนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นอีกจำนวนหนึ่งที่ที่ใช้บริการเยอะดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยคำคำว่าการปิดแยกหรือบังคับให้กลับรถไกลผมเชื่อว่าจะกระทบกับรถกลุ่มนี้แน่นอนนะครับ
หน้ากว้างแผ่นครับเป็นโดนเต็มเต็มเพราะฉะนั้นน่ะ ทางฟุตบาทเนี่ย
ได้ลงความเห็นกันไปเนี่ย เรียบร้อยแล้วเสียงส่วนใหญ่ มีมีบันทึกเอาไว้ไหมครับว่าการจะทำตรงนี้นะครับเขียนแบบออกมาแล้วประมูลเนี่ยมีการเสียงส่วนใหญ่แล้วนะครับนี่นี่คำถามที่หนึ่งนะครับ แล้วคำถามต่อมานะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผมเห็นบอกว่าท่านเนี่ยถ้าประมูลแล้วเนี่ยกำลังจะทำเนี่ย ท่านมีความพยายาม ซึ่งหมายความว่าแสดงว่าการวางแผนการทำงานเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เพราะท่านบอกว่าจะพยายามให้ผลกระทบน้อยที่สุดพยายามนู่นพยายามนี่นั่นหมายความว่าทำไป ดูไป ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครรู้นะครับซึ่งท่านเองเนี่ย ก็ไม่มีผลกระทบเพราะท่านเป็นพนักงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ก็ ผมเองเนี่ยได้ฟังเนี่ยก็อยากให้มีความชัดเจนว่าถ้าหากว่าจะทำจริงแล้วแก้ปัญหาได้จริงพวกเราไม่มีไม่มีประเด็นในการคัดค้านอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าลงมือทำไปแล้วเนี่ย ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้วแล้วสุดท้ายมีคำว่าฉิบหายขึ้นมาเนี่ยนะครับคนที่จะรับผิดชอบณถึงวันที่คำว่าฉิบหายขึ้นมาเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ กรมทางหลวงเหรอครับจะต้องให้ประชาชนไปฟ้องกรมทางหลวงหรือไม่แต่วันนี้หมายความว่าพวกเรามาเนี่ยมาเซ็นชื่อเนี่ย
ตอนแล้วแผนการทำงานเนี่ยเราจะเสนอที่จังหวัดเพื่อให้ท่านได้ช่วยพิจารณากันต่อด้วยในฐานะหน่วยงานราชการดังนั้นเมื่อได้มาเนี่ยครับเราทราบดีว่าในพื้นที่โคราชเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มแข็งในเรื่องของสื่อสารมวลชนดังนั้นเนี่ยตามช่องทางต่างๆหรือว่าแผนการทำงานว่าเดือนไหนจะปิดกั้นบริเวณไหนอย่างไรจะมีการมานำเรียนชี้แจงให้แน่นอนอีกครั้งแน่นอนนะครับในวันนี้ยังไม่อยากบอกเราไม่รู้วันที่เริ่มนับหนึ่งของการเซ็นสัญญาส่วนในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับใช่ก็อย่างที่พี่เข้าใจครับวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นการที่เรานำข้อมูล ระหว่างที่จะก่อสร้างมานำเรียนชี้แจงนะครับเพราะมันเป็นขั้นตอนในส่วนที่ ใกล้เห็นว่าการก่อสร้างจะมาแล้วเพื่อมาบอกว่าเมื่อการก่อสร้างมาจะมีผลกระทบอย่างไรและเพื่อนำความเห็นข้อขัดข้องเช่นคุณพี่กลัวว่ารถจะติดใน stage ไหนอย่างไรเราจะนำไปประกอบการทำงานนะครับหรือว่ารูปแบบบางส่วนที่เราออกแบบมาเพราะว่าชัดเจนว่าจะทำเนี่ยหากเป็นปัญหาแล้วเราได้นำสู่การกระบวนการการแก้ไขสัญญาต่างๆ
ผลกระทบทั้งบวกและลบเพราะอะไรครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องใช้บนถนนบนเส้นทางเดียวกันทั้งหมดในจังหวัดนครราชสีมา เอาละสิ่งที่ท่านพูดมาเมื่อกี้นะมันมีคำที่ติดใจนิดหนึ่งนะเรื่องของ การแก้ปัญหา นะครับว่าโหวตไม่โหวตผลกระทบอย่างไร จุดบอดของท่านนะครับของหน่วยงานที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจังหวัดหรือหน่วยงานท่านที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับขาดการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ทั้งชุมชนด้วย
ท่านต้องเปิด เปิดมุมมองนี้ว่าให้ประชาชนในจังหวัดและข้างในอำเภอต่างจังหวัดได้รับทราบด้วย เป็นภาพกว้างนะครับไม่ใช่พูดอยู่แค่วงแคบวงเสวนาวงการประชุมแค่นั้นมันไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ฝากฝากตรงนี้ไปเป็นข้อคิดนะครับสองเรื่องของผลกระทบที่มีต่อนักธุรกิจข้างทางตลอดแนวเส้นทาง นะครับผมไม่ได้มาคัดค้านแต่เอาละบ้านเมืองเรามันต้องเดินหน้าเพราะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย หลายๆคนชอบพูดว่านครราชสีมาเป็นเมืองที่ใหญ่นักท่องเที่ยวเยอะคนเข้าเยอะแต่จริงไม่ใช่เลยผมพูดได้เลยว่าสอบตกท่านไปค้นประวัติทางหน่วยงานราชการได้ติดค่า F มาหลายปีแล้ว ค่า F ก็คือขั้นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั้งหมดสอบตกน้ำท่วมถนนหนทางฟุตบาทไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นในเมืองถนนหลักก็ตามเหมือนกันหมด การก็ไม่เป็นที่ผลสำเร็จเพราะเนื่องจากว่ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วเตรียมเปิดประมูลแม้แต่ทั้งการเปิดประมูลเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนในโคราชไม่รู้เพราะขาดการประชาสัมพันธ์ท่านต้องเปิดใจหน่วยงานรัฐของท่านท่านต้องเป็นตัวอย่างให้ให้ให้รัฐได้เห็นและยิ่งได้รัฐบาลใหม่คนรุ่นใหม่เข้ามาด้วยท่านต้องเปิดใจว่าว่าเฮ้ยหนึ่งสองสามเราจะทำอะไรแล้ว present อย่างต่อเนื่องมีภาพโปสเตอร์ขนาดยักษ์ขึ้นหน้าศาลากลางจุดสำคัญหลักๆจุดสำคัญที่ก่อสร้างจุดสำคัญแต่ละจุดทั่วทุกจังหวัดและทั่วทั้งเมืองมันต้องมีตรงนี้ท่านขาดหายไปท่านไปทบทวนได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่มีผลกระทบเนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องฟุตบาททางเท้านะครับเพราะโดยปกติแล้วโคราชผมพูดได้ตรงโคตรแย่เลยนะครับใช้คำว่าโคตรแย่เลยอันนี้เอาแค่ถนนมิตรภาพนะสองข้างทางไม่ต้องพูดถึงในเมืองนะครับแย่มากเหมือนเฮียว่ามันทั้งแคบทั้งอะไรเนี่ยท่านต้องวางแผนล่วงหน้าและประชาสัมพันธ์ไม่อยากให้มีผลกระทบและได้รับอันตรายต่อลูกค้าที่มาใช้บริการนักธุรกิจถูกไหมครับตัวนี้สำคัญส่วนใหญ่แล้วนักการเมืองไอ้ตรงนี้หายไปนะครับดังนั้นเมื่อท่านทำเนี่ยท่านต้องประชาสัมพันธ์และพื้นที่ต้องเปิดให้กว้างให้เขาเดินได้สะดวกไม่ใช่ผู้รับเหมาอีกต้องอะไรมากองกันแล้วต้องมาฟ้องร้องกัน มันเป็นเหตุต่อไป นะครับดังนั้นจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องพัฒนาเราเนี่ยบ๊วยนะครับไม่ต้องไปเทียบขอนแก่นบุรีรัมย์จังหวัดที่ใหญ่โตที่เขาพัฒนาแล้วผมเห็นดีด้วยครับกับการทำขุดอุโมงค์เนี่ยแต่ท่านพลาดจุดหนึ่งท่านน่าจะนำเสนอคนในจังหวัดทำทำครั้งเดียวไม่ใช่ว่าขุดตรงนี้ขุดหน้าที่จะออกไปแล้วไปโผล่ขึ้นตรงคอนโดที่สร้างใหม่ใช่ไหมขึ้นตรงนั้นผลสรุปมันก็ไม่ติดอยู่ตรงพอโผล่ขึ้นมาก็ไม่ติดอยู่ที่จะเข้าเมืองเข้าโรงเรียนทีนี้ทำไมท่านไม่ทำวางแผนอุโมงค์เนี่ยโคราชผมพูดได้เลยว่าควรจะเป็นอุโมงค์ตั้งแต่นู่นเลยสิมาทวีลอดมาทางถนนเนี่ยแล้วออกมามิตรภาพไปประดู่แล้วก็ออกไปทางโค้งที่จะออกไปหัวทะเลแยกหัวทะเลลอดไปแล้วก็จบแล้วมันก็โฟล์ได้ตลอดแล้วผมเห็นว่าที่มันทำแล้วแบบประสบผลสำเร็จนั่นก็คือตัวอย่างดีที่เห็นได้ชัดก็คือเส้นถนนรัชดาถูกไหมครับพอทำแล้วฟุตบาทกว้างมากนี่แหละผมอยากให้ท่านคำนึงถึงตรงนี้นะแล้วถนนพอลงปุ๊บก็โฟล์ได้ไม่ติดมันลดการจราจรได้เยอะมากนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยผมฝากตรงนี้ไปคิดเพื่อบูรณาการ
น้ำมันจะไหลเข้ามาตรงจุดต่ำสุดพอตรงจุดต่ำสุดน้ำมันก็ถ้าเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันพังมันโดนน้ำท่วมมันก็จะน้ำก็จะลงอุโมงค์เลยทีนี้มันทีนี้ทางกทมตอนนั้นเนี้ยก็แก้ปัญหาโดยการทำเป็นบ่อบ่อหน่วงบ่อหน่วงน้ำนะฮะซึ่งผมก็ถามทางวิทยากรก็ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับไปพิจารณามันก็เหมือนกับว่าให้มันเกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยหาทางแก้ทีหลังทีนี้ในถ้าถ้าน้ำท่วมเนี่ยถ้าถ้าใครไม่เคยโดนจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวน้ำท่วมเนี่ยถ้าท่วมครั้งหนึ่งก็คือกว่าจะฟื้นได้มันลำบากมากอย่างนี้นะครับแล้วก็ในขณะที่ผมอยู่ในซอยเนี่ยในการระบายน้ำเนี่ยก็จะระบายน้ำในตรงลำคลองของท่านโต ทีนี้ถ้าเกิดไอ้ตัวน้ำฝนน้ำมันหลากเนี่ยน้ำในลำตะคองเนี่ยน้ำมันจะเต็มตลิ่งเลยทีนี้ผมก็ผมก็อยากจะถามว่าเอาแล้วอย่างนั้นคุณจะระบายน้ำยังไงในเมื่อไอ้ตัวทางหลวงของคุณน่ะในทางปกติเนี่ยมันจะมีระบายน้ำเป็นจุดเล็กๆทั่วๆไปใช่ไหมฮะน้ำมันจะค่อยๆไหลซึมผ่านแต่ถ้าเกิดอุโมงค์ทางด้านนี้มาน้ำมันไปรวมอยู่ตรงจุดเดียวมวลน้ำมันจะมหาศาลมากทีนี้คุณไม่มีบ่อสำหรับเก็บน้ำเพื่อจะหน่วงให้น้ำมันไหลไปรวมกัน คุณจะแก้ปัญหายังไงหรือว่าหรือว่าคุณจะให้ว่าเลือกท่วมจุดที่ไม่สำคัญก็คือจุดในชุมชนนี่แหละประชาชนไม่ได้เยอะอะไรเออท่วมตรงด้านเนี้ยสักสิบวันสิบห้าวันสามสิบวันก็ไม่เป็นไรไม่กระทบกับเศรษฐกิจอ่าที่ประมาณนี้นะครับ อย่างที่สอง
มาดังนั้นด้วยด้วยเรทการรับน้ำแล้วก็สูบน้ำออกเนี่ยกรณีเฉพาะน้ำฝนที่เข้าในอุโมงค์เนี่ยนะครับเราคิดว่า ตัวด้วยปั๊มที่มีทำงานสามตัวจากห้าตัวจากสามตัวจากห้าตัวครับเรามีห้าตัวแต่ว่าทำงานเพียงสามตัวนะครับก็จะสามารถสูบน้ำเนี่ยออกได้ทันที่สูบออกมาแล้วไปไหนต่อ ไปลงที่ท่อระบายน้ำด้านข้างเพื่อรวมกับน้ำอื่นๆด้านข้างถนนซึ่งปัจจุบันจะใช้ระบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ไปลงลำรางสาธารณะที่ถามว่าน้ำจากอุโมงค์มันเป็นเพิ่มขึ้นไหมจริงผมต้องเรียนว่าต่อให้วันนี้เราเราเราพูดถึงว่าปริมาณน้ำฝนที่อยู่ในพื้นที่ที่ที่มีขอบเขตเนี่ยนะครับโดยขอบเขตพื้นที่ของจังหวัดตัวอำเภอและโดยรอบเนี่ยจะเป็นพื้นที่เดิมดังนั้นพื้นที่รับน้ำเหมือนเดิมน้ำฝนที่ลงมาก็เหมือนเดิมนะครับตรงปลายน้ำจึงจึงใช้ระบบที่รับน้ำเหมือนเดิมจะมีปัญหาเหมือนกับทุกครั้งที่น้ำท่วมทางเท้าในเขตเมือง ก็คือน้ำในลำตะคองไม่ระบาย นะครับอันนี้ซึ่งปัญหานี้เราเคยเห็นกันแล้วในวันที่น้ำสะสมมาจากทางฝั่งเทศบาลไหลออกมานะครับก็เลยว่าด้วยตัวน้ำท่วมของอุโมงค์เองเนี่ยเราเรามีเรามีคำนวณปริมาณแล้วก็ที่จะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเป็นเรื่องๆนะฮะเรื่องน้ำ